รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Soft lights gliding through empty space beyond cloudy skies remind me of your dear face and love light in your eyes.
อรุณสวัสดิ์จากดอยอ่างขางจ้า เช้านี้อากาศเย็นสบายดีมากเลยล่ะ มีหมอกเต็มไปหมด ตอนนี้ปออยู่ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ไม่ได้มาเที่ยวนะ แต่ว่าปอมาตามหาสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับคนไทย มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 เจนคงสงสัยว่าสิ่งที่ปอตามหาเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม บอกให้ได้เลยว่ามันคือหญ้าชนิดหนึ่งที่ดูไม่มีคุณค่าอะไรเลย แต่ตอนนี้มันได้หยั่งรากลึกลงดิน และหยั่งลึกลงในหัวใจของคนไทยกันไปแล้วล่ะ ถ้ามีเวลาว่างนะ ปอจะเขียนมาเล่าให้เจนฟังอีกนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเช้านี้ปอมีนัดกับพี่คนหนึ่งที่นี่แหละจ้ะ พี่ประเสริฐ พี่ประเสริฐใช่ไหมคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ประเสริฐ โหปอหาพี่ประเสริฐอยู่สักพักเลย
ครับผม ครับ
นี่ก็คือแปลงหญ้าแฝกใช่ไหมคะ
ครับผม นี่ก็คือหญ้าแฝกอันนี้ตัดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมในนี้
อืม
คือการทำแปลงหญ้าแฝก แปลงรวมพันธุ์เนี่ยเราจะต้องรักษา
ค่ะ
หน่อหญ้าแฝกหรือต้นหญ้าแฝก
ค่ะ
ให้คงที่คือหนึ่งถ้าเราไม่ตัด
อืม
หญ้าแฝกจะไม่แตกกอเพราะฉะนั้นแปลงที่เห็นทั้งหมดเนี่ยประมาณ1
ค่ะ
ไร่เนี่ย
สวยมากเลยอ่ะค่ะ
ครับผม
นี่คือทั้งหมดหนึ่งไร่นี่คือหญ้าแฝกหมดเลย
ครับผมหญ้าแฝก
และจริงๆที่เราเห็นอยู่ที่มันแบบว่าผุดขึ้นมาจากดินเนี่ยประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยทราบมาว่ารากมันลึกมากเลย
ครับรากหญ้าแฝก
ลึกขนาดไหนอะ
ของแต่ละพันธุ์เนี่ย จะมีความยาวไม่เหมือนกันแต่ว่าหญ้าแฝกพันธุ์ที่เรา
ค่ะ
ศึกษาแล้วเราเอามาเป็นแม่พันธุ์รากยาวมาก
ค่ะ นี่ชื่อพันธุ์
หญ้าแฝกพันธุ์พระราชทาน
อ๋อพันธุ์พระราชทานของ
ครับ ครับ ของ
ในหลวงของเราใช่ไหมคะ
ในหลวงของเราครับ
ยาวขนาดไหนพี่
ยาวเดี๋ยวผมพาไปดูที่ครับผมยาวมากครับ
โอเค อยากรู้เหมือนกันเห็นบอกยาวแบบเป็นเมตรๆเลย
ครับ ครับผมยาวเป็นเมตรครับ
โห
โอ้ตรงนี้ครับเดี๋ยวครับ
เนี่ยเหรอคะ
ที่เรา
โอ้โห
เนี่ยตรงนี้ครับ
โอ้โห คือรากมันขึ้น
ครับให้เมื่อกี้ว่า ระบบต้นดูระบบหญ้าแฝกมันจะมีรากทั้งหมดใช่ไหมครับ เพื่ออุ้ม
ไม่น่าเชื่อว่ารากของหญ้าแฝกจะมีความยาวถึงขนาดนี้
ใช่ครับ ช่วยได้ คือรากหญ้าแฝกที่แท้จริงก็คือ
กะด้วยสายตา
ต้น
มากกว่าร้อยครับมากกว่าร้อย
น่าจะเกิน 3 เมตรเลยล่ะค่ะ
ได้ปลูกรอบบ้าน
ครับ เป็นแนว
ด้วยคุณสมบัติของรากที่หยั่งลึกลงในดินเป็นแนวตรง
ประโยชน์มันก็คือ เมื่อน้ำ ครับ
เมื่อนำไปปลูกเรียงต่อๆกัน
รอบแปลงเลยและนี่ก็คือ กันดีกว่า
จึงเหมือนกับกำแพงธรรมชาติที่ช่วยยึดหน้าดิน
ครับ ครับ
สามารถ
และใบของหญ้าแฝก
แต่หลาย ยัง
ก็เห็นมีเป็นกำไรหญ้า
ที่นำมาคลุมดินก็
มีครับ
แฝก
สร้างความชุ่มชื้นให้แก่ดินเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
มีกำไรครับ มหาศาลมากมาก แต่เดี๋ยว
เราเพิ่งทราบวันนี้แหละว่าสามารถทำให้ดินดีขึ้นได้
และนี่นะคะก็เป็นเหตุผลสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงเห็นความสำคัญของหญ้าชนิดนี้ และทรงมีพระราชดำริให้นำหญ้าแฝกไปทดลองปลูกตามศูนย์ศึกษาต่างๆ หลังจากนั้นได้พระราชทานให้คนไทยนำไปปลูกเพื่อแก้ปัญหาการพังทลายของหน้าดินค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ ในบรรดาหญ้าที่มีอยู่บนโลกนับหมื่นชนิด หญ้าแฝกก็เป็นหญ้าที่มักพบในเขตร้อนชื้น และประเทศไทยก็พบหญ้าชนิดนี้หลากหลายสายพันธุ์เลยล่ะค่ะ คนไทยรู้จักและใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝก โดยนำมาใช้มุงหลังคาที่พักอาศัย และองค์ความรู้เช่นนี้ก็คงเกิดขึ้นต่อไป หากไม่มีเหตุการณ์ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนไทยได้รู้จักหญ้าแฝกมากขึ้นค่ะ
ก็มี ผู้อำนวยการเกษตรของธนาคารโลก มาหาผมชื่อมิสเตอร์กริมชอ มิสเตอร์กริมชอแกก็มาคุยเรื่องอะไรของแกก็ไม่รู้นะเรื่องเกษตรแล้วเรื่องเวทีเวอร์ แปลเสร็จแล้วก็ไปหญ้าแฝก เราก็ ไม่ได้สนใจอะไรนะหญ้าแฝกก็หญ้าแฝกโอ้หญ้านี่มันดีนะปลูกอย่างงุ้นอย่างนี้หญ้าก็แบบในความหมายของผมที่จบรัฐศาสตร์มันก็คือหญ้าเราไม่ได้ดูว่ามันมีประโยชน์อะไรต่ออะไรทั้งสิ้นนะแกอธิบายก็อธิบายไป แล้วผลสุดท้ายก่อนไปเนี่ยทิ้งเอา ใบปลิว นะมีสัก 3-4 หน้าเนี่ยแผ่นพับ แผ่นพับ 3-4 หน้ามีรูปเริ่มประกอบวางไว้บนโต๊ะผม บอกเนี่ยอยู่ไปศึกษานะมีประโยชน์ต่อการเกษตรมากเลย ทำให้ดินไม่พังทลายได้อะไรต่ออะไรได้ ก็ทิ้งอยู่บนโต๊ะผมนานพอสมควร วันหนึ่งผมรื้อโต๊ะขึ้นมา พอรื้อโต๊ะเสร็จแล้วก็ไปเจอ แผ่นพับนี่ ก็บังเอิญมีเวลาก็เลยเอามาอ่านดู พออ่านดูก็เอ๊ะก็แปลกใจว่า มันหญ้าแท้ๆแต่มันมีคุณสมบัติอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลย นะครับแล้วก็ไม่รู้จะไปถ่ายทอดใครหรืออะไรต่ออะไรยังไง ก็นึกไม่ออกอะ แต่นี้พระบาทพระเจ้าอยู่หัวจะทรงสนพระทัย นะครับเอกสารเรื่องราวอะไรต่ออะไรต่างๆอย่างนั้นเลยถวายพระเจ้าอยู่หัวดีกว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงศึกษาเรื่องราวของหญ้าแฝกจากเอกสารของธนาคารโลกอย่างละเอียด หลังจากนั้นจึงพระราชทานพระราชดำริแก่ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล ซึ่งในขณะนั้นท่านทรงดำรงตำแหน่งเลขาธิการกปร.ให้ศึกษาทดลองการปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาและพื้นที่อื่นๆอย่างกว้างขวาง
อันนี้จะเห็นอันหนึ่งคือว่า ก่อนจะทรงปฏิบัติอะไรหรือทรงทำอะไรนั้นต้องศึกษาก่อน รู้รักสามัคคีต้องรู้ก่อน เข้าใจเข้าถึงพัฒนานั้นต้องเข้าใจก่อน แสดงว่าระยะเวลาที่ผ่านมาทรงศึกษาอย่างมากเลยแต่เราไปส่งเสด็จที่ สวนจิตรลดาเนี่ยนะครับ พอเสด็จลงวันนั้นเสร็จก็พระราชดำเนินตรงมาที่เราเลย บอกนี่ไอ้หญ้า เอกสารเนี่ยน่าสนใจมากนะมันเป็นหญ้ามหัศจรรย์จริงๆเป็นหญ้าที่มีคุณสมบัติเราพระองค์ตั้งไปแสดงว่าค้นคว้ามาเยอะ จนกระทั่งทะลุปลุกโปร่งแล้วว่าเห็นความสำคัญจริงๆ คือไม่ใช่รับอะไรปั๊บก็ทรงทำอะไรศึกษาก่อน ไปรีบจัดการลองไปทดลองทดสอบทำสินะครับเริ่มที่ห้วยทรายนี่แหละเพราะเรายังไงเราก็จะไปกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาหินซ้อนแล้วตามศูนย์ต่างๆนี่ให้เริ่มทำศึกษาก่อน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับลักษณะของภูมิประเทศที่จะปลูกหญ้าแฝกอีกด้วยค่ะ หากปลูกบนพื้นที่ภูเขาให้ปลูกตามแนวขวางของความลาดชันและปลูกในร่องน้ำเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินค่ะ ส่วนการปลูกบนพื้นที่ราบให้ปลูกโดยรอบแปลง แปลงละ1หรือ2แถว สำหรับการปลูกในแปลงพืชไร่ให้ปลูกตามร่องสลับไปกับพืชไร่ค่ะ และยังทรงมีพระราชดำริให้เก็บข้อมูลจากผลศึกษาการทดลอง ทั้งทางด้านการเจริญเติบโตของลำต้นและราก ความสามารถในการอนุรักษ์ความสมบูรณ์ของดิน และการเก็บความชื้นในดิน รวมถึงให้ศึกษาในเรื่องสายพันธุ์ของหญ้าแฝกอีกด้วยค่ะ จากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รวบรวมสายพันธุ์หญ้าแฝกจากทั่วประเทศค่ะ นำไปทดลองปลูกตามศูนย์การศึกษาต่างๆ โดยเฉพาะที่โครงการพัฒนาดอยตุง จังหวัดเชียงราย พื้นที่ทรงงานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ถูกใช้เป็นพื้นที่ทดลองปลูกหญ้าแฝกบนพื้นที่ลาดชันอีกแห่งหนึ่งค่ะ ก่อนหน้านั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงกราบบังคมทูล สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ถึงความมหัศจรรย์ของหญ้าแฝก ซึ่งเป็นหญ้าธรรมดาค่ะ แต่ว่ามีคุณสมบัติช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำ และช่วยให้พืชที่ปลูกร่วมกับหญ้าแฝกเจริญเติบโตได้ดีมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับสมเด็จย่าเสด็จพระราชดำเนินไปปลูกหญ้าแฝกที่โครงการพัฒนาดอยตุงด้วยพระองค์เองค่ะ การปลูกหญ้าแฝกในครั้งนั้นก็ได้ส่งผลต่อสุขภาพและพลานามัยของสมเด็จย่าเป็นอย่างมาก ท่านทรงแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ที่เป็นเช่นนี้นะคะ เพราะท่านได้ออกกำลังพระวรกายอย่างต่อเนื่องค่ะ ระยะเวลาเพียงแค่ 9 เดือนนะคะ หญ้าแฝกที่โครงการพัฒนาดอยตุง ก็สามารถเจริญเติบโตบนพื้นที่ลาดชัน สามารถป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
โอ้เก็บได้ทุกวันเลยเหรอโอ้ถ้ามีโอกาสนี่ไว้คุณจูนพาปอมา
ครับ
ความสำเร็จในการปลูกหญ้าแฝกบน
เก็บสตรอเบอรี่เนาะ
เนี่ย
พื้นที่ลาดชัน
แปลงที่ข้างบนก็จะต้องปรับปรุงใหม่
ทำให้มีการขยายผลการปลูกหญ้าแฝกไปยังสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
แล้วเราก็ตัดออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคุณจูน
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และนอกจากนั้นยังส่งเสริมให้ชาวบ้านที่นี่ปลูกหญ้าแฝก
ก็คือตัดออก ง่ายๆเลย
ตัดง่ายๆเลยครับ
ร่วมกับพืชไร่ของพวกเขาด้วยค่ะ
ประมาณ10 ไร่
แต่ว่าพื้นที่ปลูกสำหรับ
อือฮึ
ที่อ่างขางเราทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริเกี่ยวกับหญ้าแฝก โดยได้เป็นแกนกลางในการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนกว่า 30 หน่วยงานเลยค่ะ มีการใช้แผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นกรอบชี้นำการดำเนินงานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2536 จากแผนแม่บทนี้เองนะคะทำให้ได้เกิดเป็นงานการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับหญ้าแฝกตามมาค่ะ เบื้องต้นเป็นการวิจัยและศึกษาข้อมูลพื้นฐานของหญ้าแฝกโดยมุ่งเน้นการรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน ศึกษาแหล่งพันธุ์ ลักษณะการเจริญเติบโตและการแตกของกอหญ้าแฝก การวิจัยและการศึกษาเรื่องนี้ก็ได้จำแนกหญ้าออกเป็น2ประเภท คือแฝกลุ่มและแฝกดอน รวมทั้งสิ้น 28 สายพันธุ์ค่ะ งานศึกษาและวิจัยอันดับต่อมา คืองานวิจัยเทคโนโลยีด้านการขยายพันธุ์หญ้าแฝกค่ะ ซึ่งก็พบว่าการแยกหน่อทำให้ได้กล้าหญ้าแฝกจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
หญ้าแฝกเนี่ยมันก็มีลักษณะเหมือนหญ้าคามองดูคล้ายๆหญ้าคา แต่คุณสมบัติที่มันต่างกับหญ้าคา ซึ่งหญ้าคาเนี่ยมันเป็นเหมือนวัชพืช มันเลื้อยไปแล้วมันสามารถแพร่พันธุ์ไปใต้ดินขยับไปได้ แต่แฝกนี่ไม่มี เพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ข้อที่สองเมื่อมันไม่มีไหลแล้วเนี่ยมันก็มี รากซึ่งค่อนข้างจะลึกนะบางทีเวลานี้จะลองปลูกแล้ว บางทีลึกถึง ตรงไปเนี่ยตั้ง 3-4 เมตรนะครับ แล้วก็มีรากฝอย รากเหล่านี้เมื่อปลูกไปแล้วมันเป็นส่วนทำให้เกิดการยึดดินนะยึดดินนั่นนะครับนอกจากนั้นประโยชน์อื่นมันก็ยังมีอยู่มากนะครับ บางคนอยากจะเอาใบไม่ใช่ทำประโยชน์อะไรก็ทำได้เหมือนหญ้าทั่วๆไปนะครับ เมื่อว่าปลูกแล้วมันก็ขยายลำต้นกอ ต่อเนื่องกันเป็นแถว หรือว่าเป็นกอใหญ่ๆเนี่ย มันก็เป็นเหมือน กำแพงเรียกกับกำแพงดิน คือถ้าเราปลูกเป็นแถวนะมันโตขยายก็เป็นเหมือนกำแพงดิน ถ้าเราไปปลูกตามพื้นที่ที่มันมีระดับเอียงอะไรเงี้ยนะมันก็จะไปขวางทางน้ำ ทั้งรวมทั้งดินอะไรต่างที่ไหลมา ก็ทำให้ตรงนั้นก็การดินพังได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของแฝก
นอกจากนี้นะคะยังศึกษาถึงการปลูกหญ้าแฝกในรูปแบบต่างๆ ทั้งในลักษณะการปลูกเป็นรูปตัววีคว่ำและหงาย ปลูกเป็นวงกลมและครึ่งวงกลมค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อศึกษาระยะของแนวหญ้าแฝกในการป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินค่ะ จากแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เป็นกรอบชี้นำการดำเนินงานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2536 จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้คนไทยรู้จักหญ้าแฝกอย่างลึกซึ้ง และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ภายหลังจากที่ได้มีการส่งเสริมให้คนไทยรู้จักและใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกกันอย่างแพร่หลายค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเป็นผลมาจากภาวะโลกร้อน ส่งผลให้ฝนตกไม่เป็นไปตามฤดูกาล การชะล้างของหน้าดินเกิดขึ้นทั่วภูมิภาคของประเทศและทวีความรุนแรงมากขึ้นในทุกๆปีค่ะ วิกฤตที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ หาได้รอดพ้นจากสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระองค์ท่านได้ ท่านทรงพระราชทานพระราชดำริให้นำหญ้าแฝกไปปลูกร่วมกับพืชชนิดต่างๆที่มีรากแก้ว ซึ่งจะช่วยยึดหน้าดินได้ดีขึ้นค่ะ การศึกษาการใช้เทคโนโลยีหญ้าแฝกช่วยในการฟื้นฟูอนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่ประสบอุทกภัย เป็นงานส่วนหนึ่งของแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ และเมื่อเกิดอุทกภัยและดินถล่มที่บ้านหน้าถ้ำ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเกิดอุทกภัยและดินถล่มอยู่บ่อยๆ มูลนิธิชัยพัฒนาจึงได้ร่วมกับสถาบันลูกโลกสีเขียว และกรมพัฒนาที่ดินค่ะ นำหญ้าแฝกไปทดลองปลูกร่วมกับมะขามและต้นไทรเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินค่ะ
พวกเราเคยเห็นแต่ในทีวีว่าเวลาดินพังเนี่ยหญ้าแขวกสามารถช่วยได้
ครับ
หรือการชะล้างหน้าดินเนี่ยหญ้าแขวกสามารถช่วยได้ครับก็คือการดูทีวีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแนวทางของพระองค์ท่าน เพราะพวกเรา ไม่เคยปลูกจริงๆไม่เคยปลูกแต่ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ปั๊บเนี่ยเราไม่รู้นึกถึงใครก็นึกถึงน่าจะได้ ก็เลยไปขอหญ้าแขวกมาปลูกดู แต่ว่าเราเองก็ปลูกไม่เข้าใจวิธีการปลูกว่าระยะต้นเราจริงๆเรารู้ว่าในหลวงเนี่ยแต่เราไม่ได้ศึกษาตามในหลวงละเอียดครับก็มาศึกษาเพิ่มเติมว่าเวลาปลูกต้องปลูกแบบนี้นะ ในพอดีได้กรมพัฒนาที่ดินมาช่วย ครับเป็นอีกแรงหนึ่งในการช่วยปลูก
เจนรู้ไหมว่าตลอดระยะเวลากว่า 20 กว่าปีที่ผ่านมา ในหลวงท่านทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก อันเนื่องมาจากพระราชดำริมาตั้งแต่ปี 2534 จนถึงปี 2554 มากกว่า 30 ครั้งด้วยกันนะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพระองค์คาดหวังว่าหญ้าแฝกจะช่วยให้ประสงค์นิกรที่ประสบกับปัญหาเรื่องของดินและน้ำได้นำเอาหญ้าแฝกไปแก้ปัญหา ปอไม่นึกเลยนะเจนว่าจากหญ้าที่มองดูไร้คุณค่าแต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงศึกษาและทดลองจนมั่นใจว่าช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำได้ท่านได้ทรงพระราชทานให้กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ทำให้ชาวบ้านรู้จักหญ้าแฝกมากขึ้นกว่าแต่ก่อน และหญ้ามหัศจรรย์นี้เองละเจนก็ได้สร้างประโยชน์สุขให้กับคนไทยอย่างแท้จริง
หญ้านั้นมีทั้งหญ้าที่เป็นวัชพืช ซึ่งเป็นโทษ และหญ้าที่มีคุณอย่างหญ้าแฝก ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่การอนุรักษ์ดินและน้ำ เพราะมีรากที่หยั่งลึก แผ่กระจายลงไปตรงๆทำให้อุ้มน้ำและยึดเหนี่ยวดินได้มั่นคง และมีลำต้นชิดติดกันแน่นหนา ทำให้ดักตะกอนดิน และรักษาหน้าดินได้ดี
ตามไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เฉลยคำตอบสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าพืชชนิดใดที่ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายนำมาปลูกเพื่อแก้ปัญหาดินดานคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 หญ้าแฝก และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีครับสำหรับคำถามสัปดาห์นี้ถามว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงร่วมกันปลูกหญ้าแฝกณสถานที่ใด 1. โครงการเกษตรหลวงอ่างขาง 2. โครงการพัฒนาดอยตุง ส่ง SMS คำตอบได้ที่ 4886999 โดยพิมพ์ PN เว้นวรรคคำตอบ 1 หรือ 2 แล้วตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่ ผู้ตอบถูกจะได้ร่วมเดินทางไปศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รางวัลละ 2 ที่นั่ง ผู้ได้รับรางวัลจะได้รับแจ้งกลับทาง SMS กรุณาติดต่อกลับภายใน 7 วันเพื่อยืนยันครับ
เมื่อโลกกระแสหลักก้าวสู่ระบบทุนและอุตสาหกรรม แต่เพราะอะไรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กลับทรงเลือกพระราชทานความรู้ที่ได้จากการศึกษาทดลองภายในพื้นที่เขตพระราชฐานให้กับราษฎร ประโยชน์สุขของแผ่นดิน สัปดาห์หน้า